ขึ้น ขึ้น ไปเลยดิ
ถึงละหน้าถ้ำลูก
อ๋อนี่นะถ้ำแล้วนะ
ถ้ำ
ขึ้นรอยพระบาท โอ้ สุดยอด
เออนึกว่าแน่
ความสะอาดเนาะ
ทำความสะอาดเลย รอยพระบาท ขนาดกว้างเหี้ยวถึงนี่
กันนั่นเนาะ
นี่ก็วัดเนาะ วัดพอเราปอกกำนั้นมือวัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
กว้างศอกยาว2 ศอก
กว้างศอกยาว2 ศอกเนาะ
สองสาม
สามคืบ
3 คืบ สองสาม
ห้าบุดะสุดบุดะ
5 คืบ เจาะไว้ก็ไหม
เดี๋ยวก่อนก้มลงมาหันรุดเฟรม ก้มลงกำเคี้ยเออ
2 ศอก
เม็ดมาเดียว
เมตรเนาะ
สีมาปะนี่อยู่ตัดใด
เดี๋ยวก็อยู่บนหลังถ้ำลูกเนาะ หลังถ้ำพอดี เนาะเป็นรอยพุทธบาท
ข้างอย่างนี้ครับ
นี่ข้างขวา เนาะ
มีขนาด
ขนาด
ประมาณเท่าไหร่
ความ ยาวนี่ เมตร เนาะ ความกว้างก็ ครึ่งเมตร
ครับ
นะ นี่ก็มีอัน เนี่ย เป็นห้องว่าองค์เนาะองค์เท้า
ครับ
นี่ก็โซน เนาะ เป็นนิ้ว
ชาวบ้านเป็นป้าเหมือนนะครับ
ปลาเหมือนนะครับ
อายุนี่ประมาณราวๆอะไรครับ
ก็พูดถึงแล้วก็ประมาณ 1,000 ปีครับย้อนอายุการก็อายุเต่าๆครับถ้ำนี่ครับเนาะ
พันปี
1,000 ปีเนาะ
ครับ
พูดถึง
มันจะเกิดได้วันนี้วันวา
ครับ ครับ ชาวบ้านเปิดกับมาดูมาแนวถ้ำเนาะเปิดก็เลยมาปะ ก็มี200เนาะ100อยู่เนี่ย
ส่วนข้างซ้ายแหละ
พูดข้างซ้ายครับ
นี่ข้างขวา
ข้างขวา จะมีหอยตีนเนาะ
ครับ
คล้ายๆกับนี้หอยตีนเนาะ
ลึกประมาณ
หอยตีนนิ้วเนาะ
ครับ
โซนเนาะโซนตีนเนาะ
กล้องมันร้อนนะ
ฮ้อนเลยฮ้อนเลยฮ้อนเลย ฝนตกละฝนตกละ ฝนตกมาละ